สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดขายรถกระบะ 1 ตันนะครับ ของเดือนกรกฎาคมปี 2563 สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาด้วยสำหรับเว็บไซต์ของทางด้าน Toyota Motor ประเทศไทยนะครับเดี๋ยวกันเลสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ก็คือทางด้านของยอดขายวันนี้นะครับ ขออนุญาตอธิบายยาวสักนิดหนึ่งสำหรับรถกระบะ 1 ตันนะครับ หมายความว่ารถที่ใช้แพลตฟอร์มรถกระบะ 1 ตัน ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือทางด้านของอย่าง Toyota ก็จะเป็น Revo นะครับบวกกับ Fortuner ถ้าเป็นทางด้านของ Mitsu นะครับก็จะเป็น Triton นะครับบวกกับทางด้านของ Pajero นะครับ สำหรับ Pure Pick Up เดี๋ยวถ้ามียอดขายการเลสซิ่งจะมาอธิบายนะฮะจะพามาดูยอดขายในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับทางด้านของ Toyota นะครับนี่น่าจะเป็นยอดขายของตัวหน้าเก่านะฮะเพราะว่าทางด้านของ Pajero เนี่ยยอดจองที่เพิ่งออกมานะครับระดับ 6,000 กว่าคันน่าจะไม่ใช่ยอดของเดือนนี้นะครับอาจจะต้องได้ไปดูของเดือนถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของยี่ห้อแรกเลยนะครับ ยี่ห้อแรกก็คือทางด้านของทาทา ทาทามียอดขายอยู่ที่ 13 คัน สำหรับของทางด้านยี่ห้อทาทานะครับตอนนี้ในประเทศไทยก็ยังเหลือเป็นทาทาซีนอนนะครับซึ่งก็คาดว่าเร็วๆนี้นะฮะอาจจะเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นระดับตำนานนะครับอาจจะไม่ได้มีการสานต่อในอนาคต ที่มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของ Mazda Mazda มียอดขายที่ 82 คัน สำหรับทางด้านของ Mazda นะครับยอดขายนี้แน่นอนก็จะเป็น BT50 Pro นะครับ สำหรับทางด้านของ Mazda BT50 Pro ที่ยอดขายอยู่ที่ 82 คันนี้นะครับก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเกิดจาก ทางด้านของ feedback ตัวภาพนะครับของตัวที่เขาเปิดใหม่ทางด้านของออสเตรเลีย ซึ่งมีการเปิดหน้าค่าตาออกมาให้เห็นแล้วนะครับทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งเครื่องทั้งออปชันต่างๆนะครับต้องบอกว่าเด็ดจริงๆสำหรับตัวต่อไปของ BT50 แต่สำหรับทางฝั่งของประเทศไทยก็อาจจะต้องได้ใช้เวลารออีกสักระยะหนึ่งนะครับว่าเขาน่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ที่มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของเชฟโรเลต สำหรับเชฟโรเลตมียอดขายอยู่ที่ 193 คัน สำหรับเชฟโรเลตนะครับก็จะเป็นรุ่นโคโลราโดนะครับแล้วก็เทลเบเซอร์ สำหรับด้านเชฟโรเลตนะครับนี่ก็คือยอดที่คงค้างอยู่นะครับคาดว่า น่าจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เนื่องจากทางด้านของเชฟโรเลตเมื่อต้นปีที่ผ่านมาประกาศที่จะยุติการผลิตและก็จัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ สำหรับยอดขายที่เห็นอยู่นี้ ก็น่าจะเป็นยอดท้ายๆแล้วนะครับสำหรับแบรนด์เชฟโรเลตถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับแบรนด์ดีๆที่ต้องโบกมือลาประเทศไทยไปนะครับก็ต้องรอลุ้นต่อไปว่าเชฟจะกลับมาประเทศไทยไหมในอนาคต ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านแบรนด์ MG MG มียอดขายอยู่ที่ 682 คัน หมายถือว่าทำยอดขายได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ MG Extender เมื่อก่อนหน้านี้นะครับถ้ามองทางด้านของ MG เนี่ยเขาจะมียอดขายอยู่ประมาณสัก100คันนะครับอยู่ประมาณเนี้ยตลอดนะฮะตั้งแต่ช่วงเปิดตัวมา ก็มีช่วงท้ายๆนี้นะครับช่วง หลังโควิดมานี้ยอดขายของทางด้าน MG Extender นะครับกระโดดขึ้นอย่างแหมต้องบอกว่ากระโดดขึ้นมากนะครับน่าจะเป็นกลยุทธ์ทางด้านการตลาดได้หลายอย่าง แหมเพราะเอาจริงๆนะผมไปดูใบโบชัวของทางด้าน MG Extender ผมยังอยากได้เลยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยแหมถือว่าแจ๋วสุดๆเลยนะครับ และได้รถมือใหม่ป้ายแดงในข้อเสนอนี้ผมว่ายังไงก็น่าลองสำหรับ MG Extender นี่เรามาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ ยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของแบรนด์นิสสัน สำหรับนิสสันนะครับกระบะ1ตันมียอดขายที่ 1,581 คัน สำหรับทางด้านของนิสสันนะครับตอนนี้ก็ มีทางด้านของนาวาร่านะครับ สำหรับทางด้านของนาวาร่าเนี่ยมีข่าวหลุดๆออกมานะครับแต่ว่านี้ทางการซิ่งไม่กล้ายืนยันนะครับว่าอาจจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วเหมือนกันสำหรับของทางด้านนาวาร่านะครับเพราะว่า ตัว N-Track Warrior นะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษที่จริงๆไม่มีขายในประเทศไทยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยไม่มีขายในประเทศไทยนะครับเขาจะขายเมืองนอกแต่ตอนนี้เอามาขายในประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็มีแว่วๆมาว่าเนี่ยคือตัวสั่งลาของทางด้านของนิสสันนาวาร่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูอีกสักระยะนะครับแต่นี้ทางการซิ่งไม่ยืนยันนะครับอันนี้เป็นข่าวเมาส์มาแอบได้ยินมานะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีราคาจับต้องได้นะครับสำหรับทางด้านของนิสสัน ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับก็คือทางด้านแบรนด์ Ford สำหรับ Ford นะครับมียอดขายอยู่ที่ 2,316 คัน ก็ต้องบอกว่ากลับมาขาย อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน เพราะเดิมทีนะครับทางด้านของ Ford เนี่ย Ford Ranger นะฮะเขาจะประคับประคองอยู่ประมาณยอดประมาณ 3,000 กว่าคันอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอยุคโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโหแต่ละยี่ห้อยอดขายแหมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับขายได้ก็ถือว่าดีแล้ว แต่สำหรับทางด้านของ Ford นะครับตอนนี้ยอดขายขึ้นมาระดับ 2,000 กว่าคันนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะครับ สำหรับ Ford Ranger ตอนนี้ทางด้าน Ford Ranger กับ Everest นะครับก็เป็นรถกระบะ 1 ตันทั้งคู่นะครับก็ถือว่าเป็นรถคุณภาพสูงในประเทศไทยเรา ทีนี้เรามาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของ Mitsubishi นะครับมียอดขายอยู่ที่ 3,100 คัน สำหรับทางด้านของ Mitsubishi นะครับก็จะเป็น Mitsubishi Triton แล้วก็ Mitsubishi Pajero ถือว่าทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับทางด้านของ Mitsubishi Triton แล้วก็ Pajero นี้นะครับ ปรับหน้าค่าตาออกมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะครับณปัจจุบันนี้ก็ ถือว่าหน้าตาก็ยังดูไม่เก่าไม่เชยนะฮะเพราะว่าโอ้โหออกแบบมาล้ำสมัยมาก และยิ่งทางด้านของเจ้า Pajero เองนะครับโอ้โหต้องยอมรับจริงๆว่าทางด้านของ Pajero เนี่ย รูปร่างหน้าตาดีนะครับแล้วออปชั่นมาแบบแน่นๆเน้นๆเลยนะฮะก็ยังเหลือแค่กระบะตัวเตี้ยนี่แหละครับที่อาจจะยังไม่มีอะไรมากมายนะครับก็รอลุ้นต่อไปสักระยะนะครับว่ากระบะตัวเตี้ยของมิซูนะครับเขาจะมีเซอร์ไพรส์ใส่ไมเวกเข้าไปไหมนะครับแม้ถ้าใส่มานี้แรงระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้านของ Toyota สำหรับ Toyota นะครับมียอดขายอยู่ที่ 14,423 คัน สำหรับ Toyota นะครับยอดขายอยู่ที่ระดับ 10,000 กว่าคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นยอดขายน่าจะเป็นยอดขายหน้าเดิมนะฮะมียอดหน้าใหม่ปนๆมามั่งนิดหน่อยนะครับ สำหรับตัวยอดเนี่ยทางการซิ่งมองเห็นยอดจองนะครับของทางด้านของ Toyota มั่งแล้วนะครับยอดจองต้องบอกว่าโอ้โหยอดจองเยอะมากสำหรับกระบะ1ตันนะครับ คาดว่าถ้าเกิดรวมกันจริงๆเนี่ยน่าจะเกินหมื่นไปเยอะพอสมควรนะครับแต่เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าทางด้านของ Toyota เนี่ยยอดขายคาดว่าน่าจะมาโผล่เดือนหน้านะครับแต่ยอดนี้น่าจะเป็นตัวหน้าเก่านะฮะ สำหรับทางด้านของ Toyota Hilux Revo นะครับตอนนี้ก็รอลุ้นกันอีกสักระยะหนึ่งนะฮะว่าตัวยอดขายใหม่ของเขาเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนเพราะว่าถือว่าเป็นแบรนด์ที่กระตุ้นตลาดนะครับถือว่าเป็นแบรนด์หลักที่กระตุ้นตลาดได้นะครับถ้า Revo ขายดี หลายๆท่านที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจยานยนต์น่าจะยิ้มออกนะครับรวมถึงแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของยี่ห้อต่อมานะครับก็คือทางด้านของ Isuzu สำหรับ Isuzu นะครับมียอดขายอยู่ที่ 14,317 คัน โอ้โหต้องบอกว่าทางด้านของ Isuzu นี่ยังแรงไม่เลิกเลยนะครับ นี่คือยอดขายของกระบะ1ตันนะครับนั่นหมายความว่ารวมทั้ง m ิ X ด้วยรวมทั้ง D-Max ด้วยนะครับส่วน Pure Pick Up เนี่ย Pick Up ล้วนๆเดี๋ยวรอสักระยะนะครับยอดขายน่าจะมา สำหรับทางด้านของ Isuzu D-Max นะครับตอนนี้น่าจะเข้าป้ายหรือเปล่าอันนี้ผมเดาเองนะครับเพราะว่ายอดขายเขานำมาเยอะ ก็ต้องรอลุ้นอีกสักหน่อยนึงเนาะว่าทางด้านของแฟน D-Max นะครับที่รอลุ้นให้ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยสักปีหนึ่งนะฮะเพราะว่าห่างหายไปหลายปีขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยให้ได้ภายในปีนี้นะครับ ทางด้านของทางด้าน Toyota Hilux Revo นะครับที่ ช่วงต้นปีต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องของการผลิตเพราะว่าเขาไปเจอช่วงโควิดนะครับ ช่วงสะดุดช่วงโควิดช่วงนั้นนะฮะก็เลยทำให้ทางด้านของ Isuzu D-Max เนี่ย เรียกว่านำไปเยอะพอสมควรสำหรับยอดขายนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นยอดขายของเดือนกรกฎาคมนะครับปี 2563 สำหรับยอดขายนี้ต้องย้ำอีกทีนะครับคือกระบะ 1 ตัน กระบะ 1 ตันหมายความว่ารถที่ใช้แพลตฟอร์มของกระบะนะครับอันนี้รวมไปจนถึงรถอเนกประสงค์ด้วยนะครับ ที่เป็นรถแบบ m ิ X นะครับรถ Pajero Fortuner กลุ่มนี้นะครับก็ เป็นถือว่าใช้แพลตฟอร์มของกระบะ 1 ตัน แต่ต้องเดี๋ยวมาไล่เรียงกันอีกสักระยะหนึ่งนะฮะว่าทางด้านของPure Pick Up นะครับเดี๋ยวยอดน่าจะมาเร็วๆนี้แหละทางด้าน Pure Pick Up เนี่ยที่เป็นยอดของกระบะล้วนๆนะครับเขาจะมียอดขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แต่ละยี่ห้ออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ